ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง สัจธรรม สัจธรรม ธรรมชาติธรรมดาเนี่ย ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปไหนตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติ ยันมาอุบัติองค์ที่หนึ่งยันมาถึงยุคปัจจุบันองค์ ปัจจุบันเนี่ยธรรมชาติยังเหมือนเดิมฮะยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่องค์ที่หนึ่งยันองค์สุดท้ายนี้ก็ยังสอนในสิ่งเดียวกันอยู่ก็ยังเป็นธรรมะอยู่ ก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนบนโลกใบนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนออกไปจากธรรมชาติ ก็คือใจเราเนี่ยใจมนุษย์เนี่ย ธรรมะเนี่ยเป็นของธรรมดามันเหมาะกับคนธรรมดาฮะอย่างสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีเทคโนโลยีเข้ามาอำนวยความสะดวกมาก ทำให้ธรรมะเนี่ยมันเข้าถึงใจคน สมัยก่อนเนี่ยเราเดินเท้าขี่เกวียนเงี้ยแต่ทุกวันนี้มัน ขี่จรวดนั่งเครื่องบินเงี้ยสมัยก่อนซักผ้าด้วยมือทุกวันนี้ซักด้วยเครื่อง สมัยก่อนก่อไฟด้วยฟืนทุกวันนี้จุดเตาแก๊สเลย สมัยก่อน สื่อสารโดยการเดินเท้าไปหากันหรือส่งจดหมายก็แล้วแต่นะ วันนี้โทรกิ้งเดียวฮะ ของอะไรที่มันทำได้ง่ายมันก็ไม่มีค่านะแต่ของอะไรที่มันทำ หามาได้ยากมันก็จะมีค่าเหมือนธรรมะทุกวันนี้เปิดฟังมันก็ไม่ต้องลำบากที่จะหา ของที่ได้มาง่ายมันก็จะไม่ค่อยมีค่า อันสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันก็เป็นของธรรมดามันไม่ได้มีความวิเศษอะไรมันเหมาะกับคนธรรมดาแต่ณยุคทุกวันเนี้ย ด้วยศักยภาพของคนเนี่ยมันเสื่อมลงครับแต่การวิวัฒนาการกิเลสมันสูงขึ้นแต่ความเป็นคนเนี่ยมันเสื่อมลง เหมือนคนผลิตเขาก็รู้นะว่าจุดอ่อนเราก็คือความขี้เกียจความโลภเนี่ยเขาเลยผลิตเทคโนโลยีต่างๆขึ้นมาเพื่อมาอำนวยความสะดวก เทคโนโลยีต่างๆถูกผลิตขึ้นมาด้วยความขี้เกียจเพราะมันคือการอำนวยความสะดวก พอถ้ามันอำนวยความสะดวกมันก็จะทำให้เราขี้เกียจลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆคนเราถ้ามันไม่ชินถ้ามันทำงานทุกวันมันก็ขยันแต่ถ้ามันไม่ได้ทำงาน เองเนี่ยมันก็ชินกับการไม่ได้ทำสุดท้ายมันก็ต้องเป็นคนที่ขี้เกียจอยู่แล้ว งั้นเทคโนโลยีสมัยนี้ก็สูงและเหมาะมากครับ พอมันเกิดการแข่งขันที่สูงจนเกินไป มันทำให้ เราดิ้นรนที่จะไขว่คว้าสิ่งนั้นเพื่อ เทียบเคียงกับคนรอบข้างเราถ้าประมาณว่าถ้าเขามีอะไรเราก็ต้องมีเขา บางทีโทรศัพท์เรายังไม่พังรุ่นใหม่ออกเพื่อนซื้อเราก็ต้องซื้อตาม รถก็ต้องซื้อตามคือต้องตามเทรนตาม รสนิยมของสังคม สุดท้ายแล้วความรู้เราเนี่ยที่ ทำเงินเดือนเนี่ยไม่พอ ไม่พอ มันจริงมันพอดีกับความรู้เราความสามารถกับเงินเดือนมันพอกันแต่ด้วยความโลภมันไม่พอทำให้ของมันได้มาเยอะแต่เงินไม่พอ ต้องมีการกู้บัตรยืมทำเครดิตทำนั่นทำนี่ผัดผ่อนไปเรื่อยอะไรเงี้ย ทำให้มันเกิดการช็อตแล้วพอช็อตแล้วเราก็ทุกข์พอทุกข์แล้วทำไงฮะ เกิดจากก้อนดินก้อนกรวดใบไม้ที่ไม่มีราคาของไม่มีค่าฮะ กลับกลายเป็นสิ่งมีค่าแต่ของที่มีค่าที่เราต้องการกลับกลายเป็นสิ่งที่ดูไม่มีค่าแต่ของธรรมดาที่เราไม่เคยมองกลับมีค่า ก็เป็นเหยื่อให้กับคนอื่นต่อไปเหยื่อให้กับร่างทรงนะ ยื่นหยิบยื่นอะไรให้ก็หมดสิ่งนี้ช่วยดูดซับสิ่งนี้ช่วยปัดเป่าสิ่งนี้ช่วยความสำเร็จค้าขายราบรื่นคล่องตัว ก็มีคนหมดเงินไปเป็นหลักพันจนถึงหลักล้านก็มีนะฮะลูกศิษย์ผมหมดไปเป็นแสนเป็นล้านกับเรื่องของขลังแต่ชีวิตไม่ได้ดีขึ้นเลยติดหนี้บัตรเครดิตทุกวันนี้ใช้หนี้กันละงมละแงมเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้ว ให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติฮะธรรมะที่ผมพูดมันก็จะ เข้ากับของธรรมดาคนที่ธรรมดาจิตใจกลางๆไม่ได้สูงไม่ได้ต่ำเนี่ยปฏิบัติได้ฮะ แต่คนที่กิเลสแรงแล้วก็หนาเกินไปธรรมะก็ไม่สามารถจะเข้าไปถึงใจเขาได้เข้าไปได้ก็ไม่เยอะ แต่วัตถุมงคลเนี่ย จะเข้าถึงใจเขามากกว่าฮะ เพราะมันเร่งได้มากกว่าหรือไงก็ไม่รู้นะ ทำให้ปิดบังความจริงหมดทำให้มองไม่เห็นความจริง อย่างเวลาเราผิดพลาด อะไรก็แล้วแต่เราไม่เคยมองเหตุที่เราทำนะ เราทำแต่สิ่งที่ไม่ดี สร้างหนี้โดยไม่ดูพื้นฐานตัวเองสุดท้ายเราล้มละลายเราไม่ดูเราก็โทษชีวิตโทษตรงนั้นตรงนี้สุดท้ายก็ไปพึ่งของไม่ดีถ้าได้ของดีก็ดีถ้าได้ของไม่ดีก็ชีวิตก็เหมือนชิบหายไปเลยอะไรเงี้ย เพราะของมงคลของเขาเริ่มต้นก็เสียเงินแล้วเรายังไม่รู้ว่ามงคลตรงไหนนะ จริงๆอยากให้เราอยู่กับสัจธรรมธรรมะจริงๆเป็นธรรมดาที่พุทธเจ้าสอนดีกว่า มันอย่างเช่นนะเราเจ็บไข้ได้ป่วยเงี้ยมันจริงๆมันมีร่างกายที่มีการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดามันมีร่างกายร่างกายเป็นรังของโลกมันย่อมมีการเจ็บป่วยเป็นธรรมดา แต่เราเนี่ยไม่ได้ดูทุกข์ไม่ได้ดูทุกข์เมื่อไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นสมุทัยก็คือเหตุของความทุกข์อะ พอไม่ได้ดูเสร็จปุ๊บ พอมีปวดหลังปวดขาเนี่ยก็โทษว่าเจ้ากรรมนายเวรต้องอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย เราต้องไปหาของมาช่วยปัดเป่าอะไรเงี้ยทั้งที่ท่านให้ดูทุกข์ เหตุมาจากอะไรอะไรเงี้ยเพื่อให้แก้ไขได้ตรงเหตุ แต่ทีเนี้ยพอ เราหน้ามืดตามัวเงี้ยเราไม่ยอมมีสติไม่ดูอย่างเงี้ย แล้วก็เกิดการที่ไปไขว่คว้าอะไรเข้ามาในชีวิตแล้วก็ปิดบัง ธรรมชาติธรรมดาทั้งที่ทุกคนต้องเป็นแบบเนี้ยกลับกลายเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันเสียมันผิดธรรมชาติผิดธรรมดา อันน่ะฝากไว้ฮะลองคิดดูฮะ